ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ว่าถ้าจินตนาการของเราเนี่ยสามารถกลายมาเป็นหนังได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีกองถ่ายใหญ่ ๆ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า Flow ซึ่งเป็นเครื่องมือตัวใหม่จาก Google จะมาทำให้เรื่องนี้เป็นจริงได้ยังไง แล้วมันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราเล่าเรื่องไปเลยก็ได้ครับ คำถามนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันไม่ใช่แค่คำถามลอยๆนะคะ แต่เป็นคอนเซปต์หลักของเทคโนโลยีตัวนี้เลย ลองคิดดูสิคะว่ามันจะสุดยอดแค่ไหน ถ้าอุปสรรคเรื่องอุปกรณ์ เรื่องทีมงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องเงินทุนก้อนโตๆเนี่ย มันหายไปหมดเลย เหลือแค่ไอเดียของเราเพียวๆ นี่แหละครับคือโลกที่ Flow กำลังจะพาเราเข้าไปสำรวจกัน คือต้องยอมรับเลยนะครับว่า AI เนี่ยกำลังเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างจริง ๆ และแน่นอนว่าวงการหนังก็หนีไม่พ้นครับ จากเดิมที่การทำหนังอาจจะเป็นเรื่องของสตูดิโอใหญ่ๆ ที่มีทรัพยากรครบมือใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ AI กำลังจะทำให้เครื่องมือระดับโปรกลายเป็นของที่ใครๆ ก็เข้าถึงได้ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในโลกแห่งการเล่าเรื่องเลย และแน่นอนครับว่าพี่ใหญ่อย่าง Google เนี่ยก็ไม่ยอมตกขบวนอยู่แล้ว ก็เลยเปิดตัวเจ้า Flow นี่ขึ้นมา ซึ่งเป็นเครื่องมือที่บอกเลยว่าไม่ได้สร้างมาให้นักพัฒนาหรือโปรแกรมเมอร์ใช้นะครับ แต่สร้างขึ้นมาเพื่อนักเล่าเรื่องโดยเฉพาะเลย เอาละแล้วเจ้า Flow ที่ว่าเนี่ยสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยครับ หัวใจหลักของ Flow เลยนะ คือการเป็นเหมือนคู่หู หรือผู้ช่วยของคนทำงานสร้างสรรค์ครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อลดขั้นตอนทางเทคนิคที่มันยุ่งยากซับซ้อนออกไป ให้เราสามารถโฟกัสกับการสำรวจไอเดีย แล้วก็เปลี่ยนภาพในหัวให้ออกมาเป็นคลิป เป็นฉากหนังได้แบบง่ายที่สุด อารมณ์เหมือนมีผู้กำกับร่วมเก่งๆ ที่เข้าใจเรามานั่งอยู่ข้างๆ เลยล่ะครับ ทีนี้เบื้องหลังความเทพของ Flow เนี่ย มันคือการทำงานร่วมกันของ 3 สุดยอด AI จาก Google ครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ เราใช้ภาษาพูดธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยแหละ สั่งงานผ่าน Gemini ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นล่ามแปลความคิดของเรา จากนั้น Imagen ก็จะรับช่วงต่อไปสร้างตัวละคร สร้างฉากที่มันมีความต่อเนื่องกันขึ้นมา และปิดท้ายด้วย Veo ที่จะเนรมิตทุกอย่างให้กลายเป็นวิดีโอคุณภาพระดับหนังโรงเลย คือ 3 ตัวนี้ทำงานร่วมกันแบบไร้รอยต่อมากๆครับ แล้วขั้นตอนการทำงานล่ะ บอกเลยว่าง่ายอย่างไม่น่าเชื่อครับ มีแค่ 3 สเต็ปเท่านั้นเอง 1. คือบอกเล่าวิสัยทัศน์ของเราออกไป 2. คือสร้างองค์ประกอบที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือฉาก และสุดท้ายก็แค่สั่งการให้ Flow นำทุกอย่างมาประกอบร่างกันเป็นคลิปหนัง แค่นี้เลยครับ จากไอเดียในหัวกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ในพริบตาเดียว นอกจากจะใช้ง่ายแล้วนะครับ Flow ยังให้เครื่องมือที่เหมือนกับของผู้กำกับมืออาชีพมาให้เราควบคุมงานสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่อีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรเด็ด ๆ บ้าง นี่คือจัดเต็มมาให้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมมุมกล้อง หรือ Camera Controls ที่ให้เรากำหนดช็อตได้เป๊ะๆ มี Scene Builder ที่ช่วยให้เราแก้ไข ต่อเติมฉากได้แบบเนียนๆ โดยที่ตัวละครยังดูเป็นคนเดิม หรือแม้แต่ระบบ Asset Management ที่ช่วยจัดการวัตถุดิบเราให้เป็นระเบียบ คือทั้งหมดนี้มันทำให้เรารู้สึกเหมือนได้นั่งเก้าอี้ผู้กำกับจริง ๆ เลยครับ แล้วถ้าอยากใช้ล่ะทำยังไง ตอนนี้ Google เขามีให้เลือกอยู่ 2 แผนครับ คือ Google AI Pro ที่ให้ฟีเจอร์หลักๆ มาครบเลย กับอีกตัวคือ Google AI Ultra อันนี้สำหรับสาย hardcore ที่จะปลดล็อกความสามารถขั้นสุดอย่าง Veo 3 ที่สามารถสร้างเสียงในตัวได้ด้วย แถมยังให้โควต้าการใช้งานที่สูงกว่าสำหรับคนที่อยากจะลุยโปรเจกต์ใหญ่ๆ ครับ ฟังทฤษฎีมาเยอะแล้ว แล้วในโลกความจริงล่ะ มันเป็นยังไง Google เขาไม่ได้ทำเครื่องมือนี้ขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่เขาได้เชิญผู้สร้างหนังตัวจริงมาร่วมทดลองใช้ เพื่อให้แน่ใจว่ามันตอบโจทย์คนทำงานจริง ๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า คนแรกเลยนะครับ คือคุณ Dave Clark เขาเป็นผู้กำกับที่ขึ้นชื่อเรื่องการเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาผสมผสานกับงานศิลปะอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็ได้เอา Flow เนี่ยมาใช้สร้างหนังสั้นเรื่องใหม่ ที่เล่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์อันซับซ้อนของสองพี่น้องบุญธรรมครับ จากคำพูดของเขาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเขามอง AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือสร้างภาพเฉยๆ นะครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเล่าเรื่องเลย คือ Flow ช่วยให้เขาสามารถทดลองไอเดียต่างๆ แล้วเห็นภาพได้ทันที ซึ่งมันสำคัญมากในการหาแนวทางที่ดีที่สุดให้กับเรื่องราวของเขาครับ มาถึงอีกท่านหนึ่ง คุณ Henry Daubrez คนนี้เป็นศิลปินที่อยู่ในวงการผสมผสานเทคโนโลยีกับศิลปะมาเกือบ 20 ปีแล้วครับ และโปรเจกต์ล่าสุดของเขาเนี่ย เขาใช้ Flow ในการถ่ายทอดเรื่องราวการเดินทางบนเส้นทางศิลปะของตัวเขาเองเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากๆ ถ้าเราไปดูผลงานเก่าของเขาอย่างเรื่องคิตซุเนะที่สร้างด้วย Veo 2 เนี่ย ก็จะเห็นสไตล์ที่ชัดเจนของเขาเลย คือการสำรวจธีมเรื่องความรัก ความเหงา และตอนนี้ Flow ก็ได้เข้ามาเป็นเครื่องมือใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม ที่จะช่วยให้เขาสามารถถ่ายทอดอารมณ์ที่มันซับซ้อนพวกนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกครับ และคนสุดท้ายนะครับ คุณจูนี่หลิว ผู้กำกับที่สนใจในประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างศิลปะ มนุษย์ และเทคโนโลยี ผลงานของเธอมักจะพาเราไปสำรวจโลกยุคใหม่ ที่เส้นแบ่งต่างๆ มันเริ่มจางลง ซึ่งแน่นอนว่า Flow ก็เป็นเครื่องมือที่เหมาะกับแนวทางของเธอมากๆเลยครับ มุมมองของคุณจูนี่น่าสนใจมากครับ เธอมองว่า AI ไม่ใช่แค่โปรแกรมที่รอรับคำสั่ง แต่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานที่สามารถช่วยเราคิด ช่วยผลักดันขอบเขตความคิดสร้างสรรค์ของเราให้ไปได้ไกลกว่าเดิม ซึ่งนี่อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของการใช้ AI ในงานศิลปะในอนาคตเลยก็เป็นได้ครับ พอเราได้เห็นทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย มันชัดเจนเลยนะครับว่า Flow ไม่ใช่แค่เครื่องมือใหม่ชิ้นหนึ่ง แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยทีเดียว แล้วอนาคตของการเล่าเรื่องต่อจากนี้ไป จะเป็นยังไงล่ะครับ ผมว่าหัวใจสำคัญที่สุดของเทคโนโลยีอย่าง Flow เนี่ย มันคือการทลายกำแพงครับ มันทำให้การสร้างหนังไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนที่มีเงินทุน หรือมีอุปกรณ์พร้อมอีกต่อไป แต่มันกำลังเปิดโอกาสให้ทุกคนที่มีเรื่องราวอยากจะเล่า สามารถลุกขึ้นมาสร้างผลงานของตัวเองได้ นี่คือการทำให้การเล่าเรื่องกลายเป็นของทุกคนอย่างแท้จริงครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ครับว่า ในวันที่ใครๆ ก็สามารถเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นใคร มาจากไหน เรื่องราวของใครกันนะ ที่เราจะได้เห็นเป็นลำดับต่อไป นี่คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดถึงอนาคตที่น่าตื่นเต้นของการเล่าเรื่องครับ